อ่ะไหนๆกูพูดด่าเรื่องเงินบริจาคแล้วกูเปิดรับบริจาคต่อ ใครต้องการร่วมบุญกับกูตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ ให้ร่วมบุญทองคำกูจะทำบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัมกูเป็นนักบุญทุนชาวบ้าน เงินทองคำหนึ่งกิโลกรัม สร้างเจดีย์วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีมาร่วมกับกู มา เขาด่ากูว่ากูรับบริจาคอะนะเพื่อชื่อเสียงเพื่อประโยชน์นะมา กูยอมกูทำชั่วผู้เสียงกูทำเพื่อประโยชน์มากูจะรับไว้เอง ถ้ากูสามารถทำให้วัดวาอารามเจริญรุ่งเรืองได้กูทำทำให้สังคมดีขึ้นได้เขาด่ากูคนเดียวกูยอมใส่มาเลยทุ่มมาหากู มาเดี๋ยวกูรับไว้เองพวกมึงมีหน้าที่ในการบริจาคบริจาค มา ใครต้องการร่วมบุญทองคำหนึ่งกิโลกรัมวัดป่านาคำน้อยอุดรสร้างเจดีย์กับกู กดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ เข้าไปแล้วกดหมายเลขสามจะมีเลขที่บัญชีส่งให้ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ เข้าไปในไลน์แล้วกดหมายเลขสามจะมีเลขบัญชีขึ้นให้ชื่อบัญชีประสิทธิ์บุญสา จบ แล้วโอนกันมาซะ กูจะเป็นนักบุญทุนชาวบ้านเอง กูรับไว้เองไม่เป็นไรให้มันด่ากูไปเถอะแล้วมึงไม่ต้องไปด่ามันตอบนะมันอยากด่าปล่อยให้มันด่าไปมันยิ่งด่าเงินบริจาคยิ่งเยอะ ด่าเลย เราจะช่วยกัน แล้วเดี๋ยวกูมีบริจาคอีกอีก ไม่จบแค่นี้ไม่จบแค่นี้ นักบุญทุนชาวบ้านเฟสสอง อันนี้เฟสอ้ออันนี้เฟสสามแล้วเฟสหนึ่งทองคำเฟสสองบริจาคเงินชำระหนี้ให้วัดพระพยอม เฟสสามวัดพระบาทน้ำพุนี่นักบุญทุนชาวบ้านเฟสสาม เฟสสามเฟสสามโครงการต่อมา บริจาคฉ่ำ บริจาคติดติด พระบาทน้ำพุ รอรอรอพรุ่งนี้กูจะให้มึงบริจาคได้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเตรียมเงินเตรียมเงินทุนของมึงบริจาคเพื่อกู เดี๋ยวกูเอาไปบริจาคต่อเองรอดูรอดูหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย อ่า หวานเจี๊ยบ บริจาคเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่มึงห้าบาทสิบบาทบาทหนึ่งเศษสตางค์เศษสลึงบริจาคได้หมดแล้วแต่มึงเงินทุนมึงกูจะนำมึงทำบุญกูจะนำมึงให้ทานกูจะนำมึงสร้างความดีกูจะนำมึงช่วยสังคมกูจะเป็นเองนักบุญทุนชาวบ้านมา ด่ากูเลยกูรับไว้เอง พรุ่งนี้เตรียมตัวบริจาควัดพระบาทน้ำพุ กูจะเป็นคนรับชื่อเสียงไว้เอง มึงให้กูมีชื่อเสียงเหอะกูขอกูไหว้เลยมึงปล่อยให้กูมีชื่อเสียงเถอะเพราะถ้ากูมีชื่อเสียงแล้วกูทำประโยชน์ได้ขนาดนี้มึงปล่อยให้กูมีไปเถอะ เพราะการที่ไม่มีชื่อเสียงแบบมึงอ่ะมันทำประโยชน์ไม่ได้ ให้กูมีชื่อเสียงเธอ มีไปเถอะ มีแล้วทำประโยชน์มีไปเลย มึงดูสิกูเดินทางไปสอนธรรมะมากมายทั่วประเทศเนี่ยเกิดประโยชน์ขนาดไหนถ้ากูไม่มีชื่อเสียงกูจะเอาธรรมะไปสอนคนได้มากขนาดนี้เหรอถ้ากูไม่มีชื่อเสียงกูจะหาเงินไปบริจาคได้มากขนาดนี้เหรอถ้ากูไม่มีชื่อเสียงกูจะช่วยเหลือบุคคลตกทุกข์ได้ยากได้มากขนาดนี้เหรอ ให้กูมีชื่อเสียงเธอ จะได้ทำประโยชน์ได้เยอะๆคนมีชื่อเสียงเท่านั้นนะมึงถึงจะสามารถทำประโยชน์เป็นวงกว้างได้คนไม่มีชื่อเสียงที่ไหนจะมาทำประโยชน์ได้กูถามแค่นี้ ปล่อยให้กูทำให้มีชื่อเสียงไปเถอะยิ่งกูทำยิ่งมีชื่อเสียงมึงควรสนับสนุนให้กูมีชื่อเสียงเยอะๆดันกูขึ้นไปเลยกูจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนหมู่มากกูจะได้เป็นประโยชน์ต่อคนในสังคมเยอะๆสังคมจะได้เกิดการดีเกิดการตื่นตัวเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้กูมีชื่อเสียงไปเถอะอย่ามาขวางกูเลยปล่อยกูไป กูไม่ได้ทำอันตรายแก่ใครรอให้กูเนี่ยฉ้อโกงคนก่อนแล้วค่อยแฉกูด่ากูเอากูเข้าคุกเข้าตารางแต่นี่กูไม่ได้ทำกูทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ตรวจสอบได้เสมอมึงไม่เชื่อกูมึงเข้ามาหากูสิเดี๋ยวกูดึง statement ให้มึงดูกูชี้แจงให้จ่ายกูมีบัญชีดูแล อยากใครอยากรู้บัญชีรายรับรายจ่ายบอกกูเลยนัดเวลากูเดี๋ยวกูนัดเวลาบัญชีกูเดี๋ยวกูจะจ่ายค่ารถบัญชีกูนั่งแท็กซี่มาหอบบัญชีมาเปิดให้มึงดูชี้แจงให้มึงดูเลย ปล่อยให้กูดังเถอะอย่ามาขวางความดังก็เลยถ้าดังแล้วมีประโยชน์มึงปล่อยให้เขาดังไปเถอะมึงจะไปขวางเขาทำไม เออ ปล่อยเขาเถอะเขาจะดังอ่ะ มันทำประโยชน์อ่ะให้เขาดังไปเถอะใครจะดังมึงปล่อยเขาไปดังไปเถอะถ้าเขาทำประโยชน์มึงควรสนับสนุนส่งเสริมเขา มึงดูเนี่ยในเดือนเดียวเนี่ยกูบริจาคมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบกว่าล้านนะมึง มึงดูเอาแล้วกัน แล้วกูจะทำต่อไปด้วยขอให้กูดัง มึงดันให้กูดังเถอะเพราะพวกมึงดังไม่ได้มึงก็ทำประโยชน์มากได้มึงเต็มที่มึงทำประโยชน์ได้ก็แค่ใส่บาตรหน้าบ้านเดินไปถวายสังฆทานที่วัดให้เงินขอทานคนสองคนแต่ถ้ากูดังกูทำประโยชน์ในกลุ่มในหมู่คณะกูดูแลคนเป็นเป็นล้านเป็นแสนคนได้เป็นแสนเป็นล้านคนได้ เนี่ยมันทำประโยชน์เป็นวงกว้างมึงทำผ่านกูคนเดียวแต่มึงได้ทำประโยชน์มากมายมหาศาลกับคนมากมาย มึงดันเขาไปเถอะมึงสนับสนุนสนับสนุนส่งเสริมให้เขาดังไปเถอะ ดังแล้วก็ทำประโยชน์ดังไปเลย ปล่อยเขาไปเลยเขาทำประโยชน์ มึงรอเลยพรุ่งนี้เฟสสามพระบาทน้ำพุ กูจะเอาเงินไปช่วยเจ้าคุณอลงกต หลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตกูจะเอาไปช่วย แล้วเดี๋ยวกูจะพวกเราไปบริจาคพร้อมกันวันที่หกธันวา เจอหมอบีด้วยหมอบีเนี่ยเขาอุปถากอุปถัมภ์หลวงพ่ออลงกต กูจะไปเสวนาธรรมกับหมอบีในวันนั้นไปเจอกันไปปะกันไปคุยธรรมะกันเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนี่ เห็นไหมเนี่ยมันทำประโยชน์ในวงกว้างขนาดไหนกูไปไหนห้างแตกกูไปไหนมหาลัยแตก กูไปสอนธรรมะให้เด็กนักศึกษาแก้ไขสันดานตัวเองเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้เป็นคนดีเป็นคนดีของพ่อแม่กูเข้าไปกรมสถานพินิจกูไปทำประโยชน์ให้สถานพินิจ คืนคนดีเด็กที่มันติดเป็นเยาวชนที่มันทำผิดความเลวทำชั่วมาคืนคนดีสู่สังคมกูไปทำโครงการเหล่านี้ไม่ดีเหรอ พวกมึงมีปัญญาเข้าไปกันเหรอในสถานพินิจมึงตอบกูหน่อยมีปัญญาเข้าไปไหมแต่กูเนี่ยมีปัญญาเข้าไปเข้าไปสอนธรรมะเขาเข้าไปทำประโยชน์กับเขาแล้วเข้าไปบริจาคไปบริจาค ให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กเยาวชนเนี่ย คนอื่นทำเยอะแยะมึงจะทำผ่านคนอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องทำกับกูก็ได้ แต่กูทำแล้วกูบอกไงคนอื่นก็บอกไม่ใช่ไม่บอกมึงจะทำกับใครก็ได้แต่ทำกับกูก็ได้แล้วแต่ ฉ่ำไหมล่ะวันนี้ฉ่ำมงไหมล่ะ แล้วอีกหน่อยเนี่ยเดี๋ยวกูจะไม่เปิดบัญชีแยกอย่างนี้นะวุ่นวายมากชี้แจงบัญชีลำบากอีกหน่อยกูจะเปิดบริจาคบัญชีเดียวเลยบัญชีเดียวแล้วกูทำเดือนหนึ่งกูชี้แจงทีหนึ่ง หรือโครงการหนึ่งกูชี้แจงทีหนึ่งในหน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรมกูดึง statement เลยโครงการนี้ statement เท่านี้นับจากวันนี้ถึงวันนี้เท่านี้บริจาคไปเท่านี้ กูชี้แจงเป็นรายเดือนจบง่ายดี สบายเลยทีนี้บริจาคจุดเดียวทำบัญชีเดียวเงินไปรวมในกองเดียวถึงเวลากูเอาเงินไปบริจาคจบ แล้วกูชี้แจง อ่ามึงไม่ต้องกลัวว่ากูจะโกงกูชี้แจงหมดทุกอย่าง จะได้ไม่ต้องแยกหลายบัญชี จบบัญชีเดียว จบเลยเวลานั้นมึงโอนบัญชีนี้เลยจบกลัวไปทำประโยชน์ชี้แจงอันนี้กองนี้ชี้แจงชี้แจงเสร็จปุ๊บจบเข้าบัญชีกองนี้ต่ออ่ะทำประโยชน์อันนี้เสร็จปุ๊บชี้แจงชี้แจงเสร็จปุ๊บจบอ่ะต่อไปโครงการต่อไปดึงเงินจากกองกลางออกไปอย่างเดียวดึงเงินจากกองกลางออกไปอย่างเดียว มึงรู้ไหมเงินกองกลางที่กูบริจาคเข้าไปอ่ะห้าแสนกว่าบาทนะ เงินกูเองทุกบาททุกสตางค์เอาเข้ากองกลางห้าแสนกว่าบาท ไม่ใช่ห้าแสนกว่าบาทกูว่าน่าจะเกือบเจ็ดแสนแล้วด้วยน่าจะเกือบเจ็ดแสนละ เงินกูทุกบาททุกสตางค์กูเอาเข้ากองกลางกูบริจาค ไม่ใช่ว่ากูทำประโยชน์เพื่อตัวเองกูแม้แต่กูก็บริจาคเกือบเจ็ดแสน บัญชีบัญชีชื่อประสิทธิ์บุญสา พรุ่งนี้วัดพระบาทน้ำพุ เดี๋ยวปิดพุทธวัดพระบาทน้ำพุกูจะปิดจ็อบเคลียร์บัญชีทุกอย่างเคลียร์ชี้แจงรายละเอียดทุกอย่างจบปุ๊บปิดจ็อบ เริ่มต้นบริจาคใหม่เดือนธันวาจะทำอะไรเข้ากองเดียวบัญชีเดียวจุดเดียวจบเลย รับบริจาคแค่จุดเดียวเท่านั้น นะเดี๋ยวกูทำทองคำจบ วัดพระบาทน้ำพุจบทุกอย่างจบหมดปุ๊บจบปิดจ็อบแล้วกูจะเปิดรับบริจาคบัญชีเดียวถึงเวลาชี้แจงจบ พรุ่งนี้อาจารย์คุยกับดรณัฐดีเบตนะสนทนากันและการเสวนาธรรมกันในเรื่องของพุทธวจนะกับพระไตรปิฎก ได้ไม่ได้ยังไง สองบริบทนะแยกกัน พรุ่งนี้อาจารย์จะดีเบตเนี่ยเวลาบ่ายสองช่องท็อปนิว อาจารย์เบียร์กับดรณัฐ วี เอส กัน ดรณัฐเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่ม อาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรมไม่เชี่ยวชาญหาอะไรเลย เราจะคุยกันในวันพรุ่งนี้ กูมีแต่ความดัง อ่าแต่ไม่มีความรู้ มึงก็ไปรอฟังเอา ไปรอฟังเอา บ่ายสองรายการสด ช่องท็อปนิว แต่มันจะมีต่อออนไลน์ถ้าเป็นไปได้ไปดูเพจ Facebook ช่องท็อปนิว หรือใครจะดูทีวีแล้วค่อยกดเข้าเพจ Facebook ช่องท็อปนิวอีกทีหลังก็ได้แล้วดูออนไลน์ได้เพราะออนไลน์เนี่ยน่าจะรุนแรงมากออนไลน์เนี่ยน่าจะฉ่ำ พรุ่งนี้นะ มันจะเป็นนัดสำคัญมากนักชี้ตาเรื่องพุทธวจนะพระไตรปิฎกหลักคำสอน กูสอนผิดสอนถูกสอนได้สอนดีสอนไม่ดีที่คนด่าทอต่อว่าพระออกมาด่ากูพระออกมาเกลียดกูพระออกมาค่อนแขวะกูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกัน บ่ายสองช่องท็อปนิว ทุกคนไปรวมตัวกันในการดู อ่ารอคอยวันพรุ่งนี้ว่าเราจะคุยกันประเด็นไหนคุยกันเรื่องอะไรไปรอดูเลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้